ยาสีฟันประโยชน์เด็ดๆมากมาย หลายอย่างมีอะไรบ้าง ประโยชน์เด็ดๆจากยาสีฟันที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ยาสีฟันมีประโยชน์มากกว่าที่เราเคยรู้ ทราบหรือไม่ยาสีฟันที่เราใช้สำหรับทำความสะอาดฟันกันอยู่ทุกวันนี้ บอกไปแล้วจะอึ้ง เพราะนอกจากประโยชน์ด้านทำความสะอาดฟันแล้ว ยาสีฟันยังมีประโยชน์เด็ดๆที่ใช้กับของภายในบ้านได้อีกเพียบ เอาละอย่ารอช้า มาดูกันดีกว่าว่าทำอะไรได้บ้าง โดยส่วนใหญ่เราทุกคนใช้ยาสีฟันแปรงฟันเท่านั้น แต่จริงๆแล้วเราสามารถใช้ยาสีฟันทำอย่างอื่นได้อีกหลายอย่าง ใช้ทำอะไรได้บ้างไปดูกัน ทำความสะอาดเครื่องประดับ แหวนเพชร แหวนเงิน สร้อยทองหรือกำไลข้อมือ ยาสีฟันทำความสะอาดได้ทั้งหมด เพียงแค่ใช้ยาสีฟันกับแปรงขนนุ่มๆขัดลงไป แล้วใช้ผ้าเช็ดถูให้เงางามอีกที แล้วแหวนสุดโปรดก็จะส่องประกายเจิดจรัส ทำความสะอาดครอบไฟรถยนต์ ฝาครอบไฟรถยนต์ ไฟหน้ารถขุ่นหมองกำจัดได้ วิธีง่ายๆที่จะช่วยคืนชีพไฟหน้ารถกลับมาเหมือนใหม่ เพียงแค่ล้างกำจัดฝุ่นละอองบนไฟหน้ารถออกไปให้หมด ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง แล้วใช้ยาสีฟันทาให้ทั่วบริเวณ หลังจากนั้นนำผ้าแห้งมาขัดยาสีฟันให้ทั่ว โดยขัดให้เป็นลักษณะวงกลมออกแรงพอประมาณ แล้วล้างออกเรียบร้อย ปลุกความสดใสให้กับเครื่องเงิน เครื่องเงินไม่ว่าจะเป็นช้อน ส้อม แจกัน เชิงเทียน หรือเครื่องประดับเงิน ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้การ สามารถกลับมาใหม่ได้ โดยขัดกับยาสีฟัน ลงบนผ้านุ่ม บีบยาสีฟัน ทาลงบนเครื่องเงิน แล้วใช้ผ้านุ่มแห้ง ขัดให้ทั่ว สำหรับบริเวณที่เป็นร่อง ให้ใช้แปรงสีฟันนุ่ม แปรงออก จากนั้นเช็ดด้วยผ้าแห้ง ลบคราบสกปรกบนเนื้อผ้า เสื้อผ้าเลอะ ซอสสปาเกตตี้ จะซักออกยังไง บอกเลยว่าไม่ยาก เพราะยาสีฟันลบคราบได้อย่างอยู่หมัด คราบลิปสติก คราบเลือด คราบซอสต่างๆ เพียงป้ายยาสีฟัน ใช้แปรงขัดเบาๆ จนคราบออกหมด ลบคราบสกปรกบนเนื้อผ้า ป้ายยาสีฟัน บนรอยเปื้อนของเสื้อผ้า แล้วขยี้ก่อนที่จะนำลงเครื่องซักผ้า อย่าใช้ยาสีฟันไวท์เทนนิ่งกับผ้าสี สีอาจจะตกได้ รองเท้าซักไม่ได้ ยาสีฟันช่วยได้ รองเท้าที่สกปรกอยากซัก แต่ก็ซักไม่ได้ เช่น รองเท้ากีฬา แม้เห็นแล้วขัดใจ อยากทำความสะอาดให้มันขาวๆ ลองใช้ยาสีฟันดูสิ บีบยาสีฟันลงไป แล้วใช้แปรงค่อยๆขัด เท่านี้ก็เรียบร้อย ขจัดคราบบริเวณยางรองเท้า รองเท้าผ้าใบที่มีบริเวณขอบยางสีขาวหรือสีอ่อน มักจะมีรอยขูดขีดและมีคราบสกปรก สามารถใช้ยาสีฟันขัดทำความสะอาดรอยขูดขีดให้สะอาดเหมือนใหม่ได้ ลบรอยขูดขีดเล็กๆบนแผ่นซีดี ดีวีดี รอยขีดข่วน รอยด่างเล็กๆน้อยๆ กำจัดรอยขีดข่วนบนแผ่นซีดี ซีดีเพลงศิลปินโปรด ดันมีรอยขีดข่วนบนแผ่นซีดีเต็มไปหมด สำหรับรอยตื้นๆ แค่ใช้ยาสีฟันทาบางๆ ลงบนแผ่น แล้วใช้ผ้าสะอาดถูเบาๆบริเวณที่มีรอย หลังจากนั้นนำไปล้างด้วยน้ำเปล่าให้สะอาด เท่านี้ก็เรียบร้อย หรือลบรอยออกจากแผ่นได้โดยใช้ยาสีฟันถูเบาๆ ด้วยผ้าฝ้ายหรือผ้าไมโครไฟเบอร์ โดยเช็ดจากศูนย์กลางออกไปข้างนอก จะใช้ได้ผล เฉพาะรอยขูดขีดที่เล็กน้อยเท่านั้น หน้าจอโทรศัพท์เหมาะมากสำหรับมือถือที่ไม่ได้ติดฟิล์มป้องกันหน้าจอ ยาสีฟันสามารถทำความสะอาดหน้าจอบนอุปกรณ์มือถือ เช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต ให้ใช้ยาสีฟันกับผ้าฝ้ายถูเบาๆที่หน้าจอ จากนั้นเช็ดทำความสะอาดหน้าจอด้วยผ้าสะอาดอีกครั้งรอยไหม้บนเตารีดจัดการได้ ทำความสะอาดเตารีด เมื่อเตารีดของคุณใช้ไปนานๆ จะมีรอยคราบสกปรกสะสม กำจัดรอยไหม้บนเตารีดง่ายๆ เพียงใช้ผ้าชุบน้ำ บิดให้หมาดๆที่สุด และบีบยาสีฟันลงบนผ้า เพียงเล็กน้อย ค่อยๆขัดลงบนรอยไหม้ ขัดทำความสะอาดไปจนหมดกำจัดกลิ่นเหม็นคาวที่ติดมือ หลงเหลือจากการทำครัว เช่นกลิ่นคาวปลา หรือกลิ่นคาวจากอาหารทะเลต่างๆ ไปกินซีฟู้ดกลิ่นติดมือ ยาสีฟันนี่แหละตัวกำจัดกลิ่นได้เป็นอย่างดี แค่ใช้ยาสีฟันบีบลงบนฝ่ามือที่มีกลิ่น แล้วล้างมือให้สะอาดตามปกติ ล้างทำความสะอาดมือ บางครั้งสบู่ก็ไม่ทำให้กลิ่นเหม็นๆเช่น ปลาหัวหอมที่ติดมือหายไปได้ ยาสีฟันจะดีกว่าในการลบกลิ่นไม่พึงประสงค์ วิธีใช้บีบยาสีฟันและตบเบาๆที่มือ และถูแบบเดียวกันกับสบู่ แว่นตาว่ายน้ำขุ่นหมองกำจัดได้ แว่นตาว่ายน้ำหรือแว่นตาดำน้ำ เมื่อใช้เป็นระยะเวลานาน ตัวเลนส์อาจขุ่นมัวได้ ทำความสะอาดแว่นตาดำน้ำใช้ยาสีฟันทำความสะอาดด้านในแว่นตา เพื่อป้องกันการจับตัวเป็นไอน้ำด้านใน ลองใช้ยาสีฟันดูสิ ทาลงให้ทั่ว แล้วใช้ผ้าแห้งมาขัดเบาๆ ทำความสะอาดให้ทั่ว ขัดเป็นลักษณะวงกลม ค่อยๆใช้ยาสีฟันถูเบาๆ อย่าถูแรง เคล็ดลับนี้ใช้ได้กับแว่นว่ายน้ำ แว่นจักรยาน หรือแว่นตาสกี ปกปิดรอยผิวพื้นวัสดุ ยาสีฟันยังสามารถปกปิดร่องรอยขูดขีดหรือหลุมขนาดเล็กๆ บริเวณพื้นผิวต่างๆได้ เช่นกำแพง พื้นไม้ ทำความสะอาดอ่างล้างหน้า เราใช้อ่างล้างหน้าในการแปรงฟันทุกวัน และเวลาแปรงก็มักจะมียาสีฟันตกลงไปในอ่างล้างหน้า แทนที่จะให้เสียของ เราสามารถใช้ยาสีฟันขัดถูทำความสะอาดอ่างล้างหน้าได้ อีกทั้งยาสีฟันก็ไม่ตกลงไปสะสมในท่อของอ่างล้างหน้าอีกด้วย ให้ใช้ผ้านุ่มและถูด้วยยาสีฟันรอบอ่างของคุณ ทำความสะอาดวัสดุโครเมียม คราบสกปรกบริเวณก๊อกน้ำโครเมียม คุณลองใช้ยาสีฟัน และผ้านุ่มๆถูขัดบนก๊อกน้ำ แล้วล้างออก รับรอง ก๊อกน้ำกลับมาเงาวับเหมือนใหม่ วิธีนี้สามารถใช้กับวัสดุโครเมียมได้หลายๆชนิด ทำความสะอาดคีย์เปียโน กำจัดคราบร่องรอยต่างๆ บนคีย์บอร์ดเปียโน คราบเหงื่อจากนิ้วมือ หรือคราบน้ำมันบนผิวหนัง อาจหลงเหลืออยู่ที่คีย์เปียโน และดึงดูดเอาเศษฝุ่นมาสะสม จนเกิดเป็นคราบสกปรก เพียงใช้ยาสีฟัน บีบลงบนผ้า ชุบน้ำบิดหมาด แล้วค่อยๆถูทำความสะอาด เสร็จแล้วใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้ง อย่าลืมส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ